สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายทิพย์หัวแต่เลิกงาน ยายทิพย์หิวข้าว มาเฮ็ดหยังกินข้าว นี่ เมนูแกงอ่อมกบจ้ะ ยายทิพย์ก็คั่วพริกคั่วน้ำปลาร้าใส่กันแล้ว เดือดแล้ว เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิเอาผักใส่ ผักก็มีหยัง บวบค่ะ บวบ ผักกะแยง ผักกะแยงงามงาม ผักกะแยงงามงาม แล้วก็ใบแมงลัก ยายทิพย์ก็สิเอาบวบใส่ ใส่บวบลงไป แก๊สยายทิพย์หมด ยายทิพย์ก็เลยดังถ่าน ปิดฝาไว้ก่อน ให้มันเดือดก่อน เบิ่งยายทิพย์ ยายทิพย์หัดอันเพาะพันธุ์หอย เก็บไข่หอยมา สิลองเพาะพันธุ์เบิ่ง ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผล อันนี้ตัวน้อยมันเด้อจ้ะนี่ กะละมังนี่ ยายทิพย์ย้ายออกมาจากกะละมังนี่มาใส่กะละมังนี่แยกกัน ซุมนี้บ่ลงนี่ อันนี้มันปูจ้ะ ปู เอามาเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์มัน เก็บนำข้างเนี่ย ท่งนาเนี่ยนะมา หาเทื่อมันนั่นแพร่พันธุ์ หาเทื่อนั่น พอบ่ได้ซื้อพันธุ์ ขอบคุณค่ะ ยายทิพย์ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่ยายทิพย์เสียหญ้าแล้ว ยายทิพย์ก็บ่มีเวลา ตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บักพริกบักเขือปลูกไว้ นี่ บักพริกนี่ จักสิยังบ่ยังต้น เหลือต้นเดียว บักเขือเนี่ยได้กินหน่วยแน่อยู่ บักเขือ บักเขือน้อยๆ นี่ ยายทิพย์ก็เก็บไปกินแล้ว ออกดอกแล้ว นี่แม่จ้า บักเขือหน่วยน้อยๆ นี่แม่ เห็นหน่วยมันบ่ เนี่ย หน่วยน้อยๆ กินกับป่นกับแจ่วน่ะ ตายหมดแล้ว บ่ยังแล้ว ยายทิพย์ก็คร้านปลูกแล้ว ปลูกหยังก็บ่ยัง ยายทิพย์เสียหญ้าใหม่ เสียหญ้าใหม่ ฮกโพดเว้ย เสียออกให้มันเปลี่ยน เกิดบ่เกิดก็อย่าหัวมัน ได้หยังมาก็ฝังไว้คือเก่าล่ะ ได้หยังมาก็ฝังไว้คือเก่า คนมักปลูกเนาะ ปลูกอย่างเดียว เลี้ยงอย่างเดียว คนเฮาบ่ลองบ่รู้เนาะจ้ะ ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้